แจกสูตรและวิธีทำพะแนงหมูสูตรนี้ทำขายได้เลยค่ะวัตถุดิบและสัดส่วนตามนี้เลยค่ะ
วัด
เพื่อนๆกด save กันได้เลยพะแนงจะอร่อยสำคัญขึ้นอยู่กับพริกแกงค่ะ
นะ
พี่หนึ่งใช้พริกแกงนาเซียจากนครศรีธรรมราชพร้อมกะปิของเขาเลยค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะ
พี่หนึ่งจะแบ่งกะทิเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนแรกพี่หนึ่งใช้ไป สามร้อย กรัมค่ะ เคี่ยวให้แตกมันแล้วก็ใส่เครื่องแกงพะแนงไป พร้อมใส่กะปิไปค่ะ เพราะว่าพริกแกงใต้ของนาเซียเขาไม่ผสมกะปิ
ค่ะ
ไม่ใส่ผงชูรสและไม่ใส่สารกันเสียค่ะ พี่หนึ่งก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ พอเครื่องแกงได้ที่แล้วก็เกิดการผิดพลาดค่ะ
และ
พี่หนึ่งกะขนาดกระทะผิดแต่ก็ขอปรุงรสก่อนนะคะ พี่หนึ่งจะปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นพี่หนึ่งก็จะเปลี่ยนกระทะเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องเพิ่มกะทิในส่วนที่สองไป เจ็ดร้อย กรัมค่ะปะโทใช้หมูต้องโลครึ่งแต่ใช้กระทะแค่ ยี่สิบสี่ นิ้วเนี่ยนะ ต่อกันด้วยใส่มะเขือพวงค่ะ พี่หนึ่งจะใส่มะเขือพวงแล้วก็รอให้เขาสุกไปก่อนนะคะ แล้วค่อยโรยด้วยใบมะกรูดที่เราหั่นฝอยๆ พร้อมกับพริกชี้ฟ้าค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราใส่พร้อมไปกับมะเขือเนี่ยทำให้ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้าเราสีไม่สวยนะคะ นี่คือเทคนิคเล็กๆ น้อยๆทำให้แกงพะแนงของเราน่ากินค่ะ แต่ที่สำคัญแกงพะแนงจะอร่อยต้องใช้เครื่องแกงที่อร่อยด้วยนะคะ นั่นก็คือพริกแกงใต้นาเซียพี่หนึ่งได้แปะพิกัดไว้ให้ข้างล่างแล้วค่ะ
ค่ะ
แกงพะแนงหมูหม้อนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจดสูตรไปทำกันนะคะ